Very superstitious. Writings on the wall.
โลฮัลโหลสวัสดีค่ะอ๋อกระตุก โอ้ยกระตุกลง วันนี้พบกับแอมจังนะคะ เดี๋ยวขอ ก็วันนี้จะมาเล่นเอาชีวิตรอดคนเดียวให้ดูนะคะ ก็นะ โอเค เริ่มกันเลย โอเคตอนแรกตัดไม้กันก่อนเลยแล้วกัน นี่คือถือโบมาแล้วก็ได้ที่อย่างนี้เลยก็โอเคนะคะ แล้วเล่นไปคืนแรกเราต้องตัดมาให้ได้เยอะที่สุดนะคะ มันก็พยายามขุดหินขุดอะไรให้ได้ค่ะ ก็วันนี้เดคุงไม่อยู่นะคะ เดคุงยังไม่กลับบ้าน นะคะมัวแต่ไปเรียน เราก็เลยได้อ่านคนเดียวไปก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยว6อันนี้เก็บไว้ก่อนละกัน ยังไม่อะไรมากนะคะ โอเค แล้วก็ Minecraft นี่ก็แบบว่าตอนนี้เล่นในเวอร์ชัน 1.7 นะ ตอนแรกว่าจะเล่น 1.8 แต่ลืม ก็เดี๋ยวขอเล่นซีรีส์นี้จบ เดี๋ยวไปเล่น 1.8 ให้ดูนะ ก็ นะ ก็เดี๋ยวไปเล่นให้ดูแล้วกัน ว่า 1.8 มีอะไรเพิ่มมาบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราทำที่ขุดหินก่อนแล้วกัน ก็วันแรกเราพยายามขุดหินแล้วก็ตัดไม้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ แต่ ในคืนแรกส่วนมากคนเขาก็จะยังไงอะ ขุดอยู่ในรูนะ อันนี้เคยทำบ่อย นะคะ ก็ ตอนนี้ไม่รู้จะว่าไงอะ นะคะ ก็ ขุดหินไปก่อนแล้วกัน อันนี้ตัวเกมเปล่านะคะ ไม่มีมอดไม่มีอะไรเสริมเลยนะคะ เดี๋ยว โอเค เราได้แล้วเปิดเน้นมา มันก็ทำให้ขุดหิน จุ๊บ อ้าว กำจะทำกล่องคราฟมาอีกทำไม โอเค ทำหนักหินไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย ตรงนี้มีเหมืองด้วย อุ้ย เจอถ่านด้วย โอเค ในคืนแรกเราไม่อดอยากแล้วล่ะ เจอถ่าน เจอวัวด้วย วัวก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไร มา มีน้องๆหลายคนถามมาว่า คือมอดที่พวกพี่ลงก็คือหามาจากเว็บนะคะ เว็บ Minecraft นะคะ เป็นมอดที่ว่าอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ก็ช่างมันก่อนเถอะ อ่ะ เดี๋ยวมันจะมืดยังเนี่ย อาจเป็น EP แรกนะคะ ก็ ติดขัดหน่อยนิดนึงนะ เพราะว่าอันนี้เป็นคลิปแรกที่อัดคนเดียวใช่ป่ะ แต่ DayKung เขาอัดคนเดียวบ่อยแล้วนะ แอมก็เลยต้องมานั่งทำใจอัดคนเดียวก่อนแล้วกัน นะคะ ก็ช่างเลยเถอะ ไม่เป็นไร เราอัดได้นะคะ คนเดียว เล่นคนเดียวก็ได้นะคะ ส่วนน้องๆที่ อยากเข้ามาพูดคุยแล้วก็อะไรต่างๆสอบถามปัญหาต่างๆก็เดี๋ยวทิ้งห้องกาลีน่าไว้ให้นะพวกพี่อยู่ออนตลอดถ้าพวกพี่ออนก็จะอยู่ในห้องกาลีน่าตลอดนะ แต่บางทีสำคัญก็ถ้าเห็นอยู่ในห้องอัดคลิปก็คือ อัดคลิปกันอยู่นะ เนี่ยนะคะก็พวกพี่ก็เล่นแต่ Minecraft นะส่วนใหญ่ พูดบักกรรม นะคะก็ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นแต่ Minecraft นี่มันโหมดอะไรเนี่ย normal เนี่ยหรอ โอเคไม่เป็นไรนะคะ วัวเยอะมากจัง ขอฆ่าไปกินหน่อยละกัน แถว บ้านเราไม่ทำใหญ่หรอกเนาะ เพราะว่าไม่ใช่มอดนี่เนาะ โอเค โอเคแต่นึง ไม่ต้องคืนหรอก โอเคนะ หาที่สร้างบ้านตรงไหนดีตรงไหนมีแกะมั่ง อยากสร้างบ้านบนต้นไม้นะ เฮ้ยนี่ไงตรงนี้ไงมีแกะด้วย โอเคเราสร้างบ้านตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคเราสร้างไม่ใหญ่นะ EP แรกก็คือสร้างบ้านที่พออยู่ได้ก็พอนะ ไม่ต้องไปสร้างใหญ่เวอร์อลังการนะคะ พอให้เราอยู่อ่ะคนเดียวเอง วางผิดกรรม ถ้าสร้างบ้านไม่ทันจริงๆก็อาจจะขุดรูอยู่นะ เริ่มบอก บ่ายโมงแล้วเนี่ย เจ้าวัวมาอยู่อะไรบ้านฉัน เจ้าแกะน้อย ไปออกไปเลย ไปแกะออกไป ไปสิ นี่แหละ ที่ไม่ต้อนรับแกะนะ นะยังเข้ามาอีกค่ะ ฉันมีซีให้แก ไม่ใช่ซีสิ มี เมล็ดข้าวได้ง่ายๆค่ะ หลังคาใช้เป็นไม้โอ๊กแล้วกัน โนมากินหญ้าในบ้านเลยดิ 1.8 ถ้าจะอัดก็คือ ถ้าจะอัดกับ DayKung ต้องรอให้ DayKung ซื้อดีแท้นะคะ ตอนนี้ก็ได้แต่รอไว้นะแล้วดันเข้าบ้านทำไมฉัน สั่งมันออกมาแล้วกัน โอเค จะโอเคเอา เผา พื้นใช้เป็นไม้เบิร์ดแล้วกัน กลัวไม้เบิร์ดไม่พอไม่พอแล้วไม่ต้องกลัว เดี๋ยวขอไปตัดไม้เบิร์ดแป๊บนึงนะคะ โอเค ไม้เบิร์ด นี่ไงดอกเพียวนี่ โอเคจะหลายดอกอยู่มันก็เจอแค่ดอกเดียว แต่จริงๆเราจะฆ่าอะไรก็ได้นะแต่ว่าเอาไว้ทำประโยชน์อีก มากมายมา ก็เลยไม่ฆ่า โอเค กดเมาส์ถี่เกิน โอเคต้องมืดแล้วนะ ไม่มีเจ้าไก่ หลบสิโอเค เดี๋ยวครับกล่องแบบนะคะ ร้านของยินเกียนไหมอย่างนี้ กระจกเผาเสร็จปุ๊บแล้วก็เผาเนื้อมากินเลยนะคะเพราะอาหารเราลดแล้ว คืนแรกอาจจะไม่บูนะก็คือนะคะ ตัวอะไรลงเล่นน้ำ กำลืมว่ายังไม่ได้ใส่สติก จริงๆติดอันเดียวก็พอนะ เราติดสองอันดีกว่าเพื่อความสว่าง ในคืนแรกเราพยายามอย่าวิ่งก็พอนะเราอาหารเราหมด โอเค นะคะ โอเค ไม่อยากฆ่าแกะ โอเค เริ่มมืดแล้วนะ2 ทุ่มแล้ว กี่ทุ่มแล้วเนี่ย6 โมงทุ่ม2 ทุ่ม ตอนนี้3 ทุ่มแล้วนะ4แล้วก็5แล้วก็เที่ยงคืนแล้วก็ตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ตี 5แล้วก็6 โมงตกดินพอดีนะคะ6 โมงเช้า เราเผาทำทองไว้ก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยว กลัวมาทำอะไรหน้าบ้านจังเนี่ย เดี๋ยวมาฆ่าทิ้งหมดเลย ไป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  เออทำไม เป็นอย่างนี้ได้เหรอ เฮ้ยตรงนั้นมีอ้อยด้วยนะไม่เห็นเลย ไม่สังเกตเลยมันแค่เดินเอา อ้อยมัน เนี่ยคนเรียกว่าต้นไผ่นะไม่รู้เพราะอะไรเพราะมันเหมือน ดี คลีส นะมีเอสด้วย เอ็กเซนต์นิดนึงนะคะ มันจะเที่ยงคืนแล้วนะเนี่ย เวลาที่มันช่างไปไวก็จริงนะคะ โอเคเดี๋ยวเรา ทำที่กัน creeper นะคะ ให้มันมองไม่เห็นเนี่ย วัวก็มีเยอะแล้วนะ อยากลงเหมืองอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยว EP 2เราก็ลงเหมืองกันเนอะ โอเคแน่ไม่เอา แต่ไม่เอาขอเสื้อดำ ดำไปทั้งตัว ดูดาวนะ เขียนเที่ยงคืนแล้วนะ เราขอไปดู ว่าตอนนี้มีเหมืองที่ นะคะ ไปดูก่อนแล้วกัน โอเค นี่นะที่ขุดไปด้วยผมเรียกว่าลงปะเนี่ย ไปแค่นี้ก็พอ ที่มันเยอะมาก อ่านแล้วก็ไม่มาสนใจนะ โอ๊ย ซอมบี้ ไม่ตกลงมา ไก่ตกใจ อุ๊ยสเกล ต้องวิ่งแล้ว เอาหาย เดินไปนู่นเฉย มานี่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  โดนยิงไปดอกหนึ่งก็ เดี๋ยวหาเองแต่หาคอไม่แนะนำไม่บูนะ เพราะว่าซอมบี้อะไรตบแรงมากนะคะตบที7 damage มา แม่หมดนี่นา แหมตามไม่โดนใช่ปะ อุ้ยโดนเฉย มัน20 กว่าวิ วิ่งกลับบ้านกันก่อน ใกล้เช้าแล้วนะคะ ไม่เป็นไรไม่ตาย แข่งโพชั่นหมดละ โอเคชาโคของคน ไก่เห็นตัวเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไป ใกล้เช้าแล้วนะคะ ขอตกซอมบี้ก่อน โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว creeper นะไม่ไหว นะคะ โอเค เพราะงั้นก็ขอจบ EP เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกัน EP หน้า แล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย